ซบตักอะเป็นทางผมมาคิดเอง แต่ว่าก็บอกน้องไปว่า improvise ได้เลย ถ้ารู้สึกอะไร ไปได้สุด ไปเลย จะรู้สึกจนถึงขั้นร้องไห้ก็ร้องออกมา รู้สึก อิ่มเอมอะไรก็ปล่อยออกมา ซึ่งอันเนี้ยต้องให้ เครดิตทางน้องด้วยนะครับ ใจเราอะต้องการภาพแบบนี้เลย แต่เราก็มีความกังวลว่า น้องจะสื่อสารออกมาได้ตามภาพในหัวไหมแต่ซึ่งเหมือนเลย อันเนี้ย นูนิวกับซีคือเก่งมากๆอะ มากๆ โดยเฉพาะแบบนูนิวฉากที่น้ำตาไหลออกมาแบบสวยงามมากโหตอนอยู่หน้ามอนิเตอร์คือขนลุกแบบ ขนลุกสองครั้งก็คือตอนซีร้องไห้ตอน Hia Lian ร้องไห้ น้ำตาไหลอะจูบกับหนูเกื้อตรงหาดอะ กับ ตอนในห้องนอนที่หนูเกื้อน้ำตาไหลอะ คือให้เลยสองคนนี้คือมัน เป๊ะภาพในหัวแบบมันใช่อ่ะเราแบบเราบีบไปอยากได้แบบนี้แบบนี้นะออกมาคือแบบโห เดี๋ยวไว้ว่างๆแบบเดี๋ยวไม่แน่ใจเบื้องหลังถ่ายไว้ไหมนะ แต่แบบโอ้ยแบบมันดีมากตอนนั้นแบบอยู่หน้ามอคือแบบน้ำตาคลอเลยทุกคนมันอินมากๆเลยครับ น้องก็อินมากหลังคัดปุ๊บแบบน้องก็กอดกันนานมากเลยเพราะว่า มันความรู้สึกเหมือนท่วมท้นขนาดเราดูเรายังแบบ โห เล่นเก่งจริงๆอ่ะแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเล่นด้วยมันคือเขาอินกับตัวละครจริงๆมันแบบ ตบมือ